ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ประสบปัญหากับการปลดรหัสล็อกของกระเป๋าเดินทางนะคะของเรานะคะทุกคนค่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนง่ายๆเลย ได้กระเป๋าไปแล้วรหัสเป็น 010 แบบนี้นะคะ ให้เปลี่ยนนะคะเลขทุกตัวเป็น0ทั้งหมดแบบนี้นะทุกคนดูนะคะ เป็นเลข0ทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าดันแบบนี้มันจะไม่ออกนะทุกคนต้องเห็นไหมเห็นลูกศรตรงนี้นะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ ก็คือกระเป๋าจะปลดล็อกได้นอนหรือสำหรับใครนะคะที่ ปลด000แล้วกระเป๋าไม่ปลดล็อกนะคะ ก็คือแนะนำให้ลูกค้านะคะ ดูก่อนว่ามันติดปัญหาตรงไหนเราไปเผลอตั้งรหัสหรือเปล่านะคะ ก็คือถ้าสมมติใครอยากจะตั้งรหัสล็อกกระเป๋านะคะ ก็คือง่ายมากๆเลยก็คือดึงตรงนี้ขึ้น แล้วก็ตั้งนะคะ อย่างนี้เลย 9อ่ะสมมติตั้งเป็น 999 นะคะ เป็นเลขแบบนี้ แล้วก็ปล่อยลงแล้วเราก็ล็อกนะคะ แบบนี้นะคะ รหัสของเราก็จะเปลี่ยนเป็น 999 แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองจะใส่รหัสอื่นอ่ะนี่ก็จะปลดล็อกไม่ได้ อันนี้คือการตั้งรหัสกระเป๋านะคะ แล้วก็การปลดล็อกกระเป๋านี่ค่ะเป็นเลข99ปุ๊บก็คือดึงตรงนี้เหมือนเดิมนี่ค่ะซิปก็จะเด้งออกมาแบบนี้ก็คือใช้งานได้เลยนะคะ แบบนี้ก็คือง่ายมากๆนะคะ ถ้าซื้อกระเป๋าไปครั้งแรกจะเป็นเลข0 3 ตัวนะคะ แล้วก็วิธีปลดล็อกต้องดึงตรงนี้นะคะ ห้ามดันลงหรือว่าดันข้างล่างขึ้นแบบนี้จะไม่ปลดล็อกเด็ดขาดลูกค้าต้องดึงตรงนี้อย่างเดียวเลยนะคะ ใช้นิ้วของเราดันขึ้นแบบนี้ปลดล็อกได้แน่นอนค่ะ